องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำชายฝั่งทะเล ภายใต้โครงการพัฒนาสิ่งแวดล้อมตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงาน ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำชายฝั่ง ฟื้นฟูทะเลจันทร์ สานต่อความยั่งยืน เพื่อส่งเสริมจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้แก่ชุมชน อีกทั้งยังเป็นการสนับสนุนการบริโภคสัตว์น้ำที่ยั่งยืนในชุมชน และต่อยอดไปสู่การสร้างรายได้เสริมจากอาชีพประมงพื้นบ้าน ในการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ซึ่งจะนำมาซึ่งความยั่งยืนทางเศรษฐกิจและสังคมของคนในพื้นที่ นายมนต์สิทธิ์ได้กล่าวเน้นย้ำถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมว่า ถือเป็นหนึ่งในสี่เสาหลักของนโยบายเพื่อจันทบุรีเมืองน่าอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอนุรักษ์ระบบนิเวศชายฝั่งทะเล ซึ่งมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อความหลากหลายทางชีวภาพ เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อน แหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ และยังช่วยลดผลกระทบจากภัยธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้น พร้อมกันนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้ย้ำถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมจากชุมชนทุกระดับในการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนอย่างแท้จริง สำหรับการปล่อยปูแสมในครั้งนี้เป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นฟูธรรมชาติ และยังเป็นการวางรากฐานอันมั่นคง เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของทรัพยากรทางทะเลของจังหวัดจันทบุรี เพื่อให้คนรุ่นหลังได้สัมผัสกับความอุดมสมบูรณ์ และความงดงามของธรรมชาติได้อย่างยั่งยืนสืบไป